วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีกองทหารเกียรติยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี อธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ แม่ทัพภาคที่สอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดโพธิสมภรณ์ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงวัดโพธิสมภรณ์ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินเข้าพระอุโบสถ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ บูชาพระพุทธรัศมี พระประธานประจำพระอุโบสถ ทรงกราบ ทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลจบแล้ว ทรงประกอบพิธีสมโภชพระอารามครบ หนึ่งร้อย ปี และทรงยกเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธรัศมี พระประธานประจำพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสำริด มีขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร ความสูงจากพระเพลาถึงพระเศียร สองเมตรสามสิบเซนติเมตร มีอายุราว หกร้อย ปีเศษ ที่พระเศียรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเจ้าพระยามุขมนตรีอวบเปาโรหิต ได้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด วัดโพธิสมภรณ์เป็นวัดประจำเมืองที่สำคัญและเก่าแก่ของจังหวัดอุดรธานี สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ ปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โดยมหาอมาตย์ตรี พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร โพเนติโพ สมุหเทศาภิบาลมณฑลอุดร ร่วมกับชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาสร้างวัดเพิ่มในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานี เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์และบำเพ็ญกุศลต่างๆ เดิมชื่อว่าวัดใหม่ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมาและพระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าประทานชื่อวัดว่า วัดโพธิสมภรณ์ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดสังกัดธรรมยุติกนิกายแห่งแรกของจังหวัดอุดรธานี ที่ผ่านมาได้จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา โดยจัดตั้งศูนย์บาลีศึกษาอีสานธรรมยุทธ์ภาค แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด พร้อมกับตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำเนินงานเผยแผ่และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาจนครบ หนึ่งร้อย ปี นับตั้งแต่ปีที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา แสดงถึงความรุ่งเรืองและแรงศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาของชาวจังหวัดอุดรธานี ในโอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบำรุงพระอารามจำนวน หนึ่งร้อย คน จากนั้นพระราชสารโกศล วงไทย สุภวังโส เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรณ์เฝ้า ถวายพระนิรันตรายจำลองเนื้อทองสำริด พระชัยวัฒน์นิรันตรายเนื้อทองคำ และถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายพระนิรันตรายจำลองเนื้อทองเหลืองปิดทอง และพระชัยวัฒน์นิรันตรายเนื้อทองคำแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ปัจจุบันวัดมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา สามสิบเจ็ด รูป ภายในวัดมีถาวรวัตถุและปูชนียวัตถุสำคัญต่างๆ เช่น พระอุโบสถ หอระฆัง พระบรมธาตุเจดีย์ พระพุทธรัศมี พระพุทธรูปศิลาแลง และพระบรมสารีริกธาตุ รอยพระบาทจำลองทำด้วยศิลาแลง และต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่รัฐบาลสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา มอบให้แก่รัฐบาลไทย นำมาปลูกไว้ทางทิศเหนือของพระอุโบสถเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมาก พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองและชุดผ้าพื้นเมือง ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อชื่นชมพระบารมีและแสดงออกถึงความจงรักภักดี